ถึงแล้วที่นี่คือสถานที่ที่ผมเพาะพันธุ์เห็ดเป็นจำนวนมากที่นี่ถึงเป็นที่รู้จักนะครับในจังหวัดชัยนาทและจังหวัดข้างเคียง อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหลินจือนะครับชัยนาทเราผมก็ได้นำเอาเข้ามาทดลองอันนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะครับในเดือนถัดๆไป
นี่คือเห็ดหลินจือ
ใช่ครับเห็ดหลินจืออันนี้ก็กิโลกรัมละหลายหมื่นบาทนะครับเป็นยาอายุวัฒนะนะครับอันนี้เป็นเชื้อเห็ดหลินจือเดี๋ยวเราจะไปดูดอกกันทีหลังนะครับใน
เอ้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ ผม ไอซ์ นะครับเจ้าของศูนย์การเรียนรู้และฟาร์มเห็ดชาววัง จะพาทุกท่านไปชม ฟาร์มเห็ดของผมว่าเพราะอะไรนะครับคนที่ชัยนาท ถึงเป็นที่รู้จักกันเพราะอะไรเรามีจุดเด่นอะไรนะครับที่แตกต่างจากคนอื่นที่ทำให้เรามีชื่อเสียงแล้วก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปกัน โอ้ย แม่วาร์ปมาแรงมาหน่อย นะครับสำหรับนะครับถึงแล้วที่นี่คือสถานที่ที่ผมเพาะพันธุ์เห็ดเป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าความตื่นตาตื่นใจนะครับความแปลกพิสดารอย่างไรที่นี่ถึงเป็นที่รู้จักนะครับในจังหวัดชัยนาทและจังหวัดข้างเคียงนะครับสำหรับคนทำเห็ดอย่างผมซึ่งเป็นวัยรุ่นชัยนาทนะครับธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ผมจะแนะนำนะครับเชื้อเห็ดให้เป็นที่รู้จักกันก่อนก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของเชื้อเห็ดที่ผมใช้นะครับอันนี้จะเป็นเชื้อภูฐานนะครับ ขวดต่อไปอันนี้จะเป็นนางลมเทานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหลินจือนะครับชัยนาทเราผมก็ได้นำเอาเข้ามาทดลองอันนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะครับในเดือนถัดๆไป
นี่คือเห็ดหลินจือ
ใช่ครับเห็ดหลินจืออันนี้ก็กิโลกรัมละหลายหมื่นบาทนะครับเป็นยาอายุวัฒนะนะครับอันนี้เป็นเชื้อเห็ดหลินจือเดี๋ยวเราจะไปดูดอกกันทีหลังนะครับใน
เอ้ย นี่เจ้าแรกในชัยนาทเหรอเนี่ย
EP ถัดๆไป ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้น่าสนใจนะครับเนี่ยเห็ดหลินจือเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหูหนูนะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่ต้องการในท้องตลาดมากนะครับเนื่องจากจังหวัดชัยนาทจะมีผู้ใช้
Okay.
ผู้เพาะเห็ดหูหนูเนี่ยน้อยมากนะครับไม่เป็นที่เพียงพอกับตลาดนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ100
Okay.
บาทนะครับในช่วงมีนาอากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการทำก้อนเห็ดกันเลย อันนี้ก็จะเป็นก้อนเห็ดนะครับที่เรา บรรจุถุงแล้วนะครับจากขี้เลื่อยอันนี้เราก็จะนำมาบรรจุถุง
อ๋อ
นะครับ
Okay.
อันนั้นขี้เลื่อยใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นขี้เลื่อยที่เราผสมธาตุสารอาหารให้เพียงพอกับเห็ดแล้วนะครับสำหรับฟาร์มเราก็ไปดูคร่าวๆกันนะครับ
อ๋อ ถ้าไม่มานี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม ทีนี้ว่า ในการทำกองขี้เลื่อยนี้อันนี้ผมจะหมักแล้วเนาะเราไปดูกันว่าอาหารเสริมบางอย่างที่เราใช้กันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมด้วย
นะครับอาหารเสริมนะครับเราจะหยิบมาให้ดูกันเลยนะครับในนี้ก็
โอ้
จะประกอบด้วย
นี่คืออาหารเสริมเห็ด
ใช่ครับผม
เห็ดก็มีอาหารเสริม
เห็ดก็มีอาหารเสริมนะครับ สิ่งที่เราใช้อาหารเสริม อันนี้ ถ่ายเข้ามาได้ใกล้ๆเลยครับผมอันนี้จะเป็นลำ
ลำ
อันนี้ลำข้าว
ลำข้าวที่ว่า ให้ปลากินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นบ้านเรานะครับ
อ๋อ อ๋ออ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นดีเกลือนะครับ
ดี ดีเกลือ แต่ถ้า
ใช่ครับ
คือเกลือขายตามท้องตลาดหรือเรากินได้ไหม
อันนี้กินไม่ได้นะครับอันนี้ใช้ในภาคอุตสาหกรรมนะครับเราเอามาใช้กระตุ้นเส้นใยเห็ดให้เส้นใยเจริญเติบโตดีและแข็งแรงนะครับผม เราไปดูตัวต่อไปนะครับปูนขาว นะครับอันนี้ปูนขาวคุณสมบัติของเขาก็คือการปรับค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับอันนี้เราก็ต้องนำมาใช้นะครับ
Okay.
เราไปดูอีกตัวหนึ่งแร่มอน นะครับแร่มอนอันนี้เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดูเลยแร่มอนจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นแร่จาก
อ๋อ
ภูเขาไฟนะครับอันนี้ก็จะช่วยตึงธาตุสารอาหารให้นะครับก้อนเห็ดนำไปใช้ได้ระยะเวลานานขึ้นนะครับเห็ดก็จะออกดอกได้นานขึ้นนะครับแร่มอน อันนี้ก็จะเป็น
แล้วผมไม่มานี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่าเห็ดเขาเพาะกันอย่างนี้
อันนี้เป็นภูไม้นะครับก็เป็นแร่ที่ว่าใช้เสริม นะครับ ให้เห็ดเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่วนสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ EM
เอ็
ครับ
มที่เราโยนกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
EM ก็คือเป็นลักษณะของจุลินทรีย์ที่เราใช้เพื่อฆ่าเชื้อโรค บางชนิดนะครับในก้อนเชื้อเห็ดแล้วก็หมักเพื่อให้จุลินทรีย์พวกนี้ ไปทำงานในการย่อย ขี้เลื่อยของเราให้เพียงพอที่จะเป็นธาตุอาหารให้กับก้อนเห็ดครับผม นะครับหลังจากเราได้เรียนรู้จักกับฟาร์มเห็ดชาววังของผมไปแล้วผมก็จะมาแนะนำถึงก้อนเชื้อเห็ดนะครับที่เราได้ผลิตขึ้นมาใช้ นะครับแล้วก็จัดจำหน่ายให้กับลูกค้าจนเป็นที่นิยมนะครับจนเป็นที่รู้จักกันในเขตจังหวัดชัยนาทและจังหวัดใกล้เคียงนะครับสำหรับนะครับก้อนเชื้อเห็ดที่อยู่ในมือผมนี้ก็จะเป็นก้อนเชื้อเห็ดภูฐานนะครับหลักๆก้อนเชื้อเห็ดภูฐานเนี่ยนะครับเขาก็จะชอบอากาศที่ค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับลักษณะของก้อนที่ดีว่าเขาเป็นยังไงนะครับเส้นใยเขาก็จะเดินขาวนะครับตลอดก้อนนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดไส้ดูนะครับ ไส้ในอันนี้ก็อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มนำไปเปิดก้อนได้แล้วนะครับเราไปบ่มก้อนให้เส้นใยขาวกว่านี้หน่อย
อ๋อ นี่คือเห็ดภูฐาน
นะครับอันนี้คือก้อนเชื้อเห็ดภูฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนในลักษณะที่ว่ากำลังเดินอยู่นะครับก้อนเชื้อก็ยังเดินไม่เต็มนะครับส่วนที่นะครับลูกค้าเอาไปจากฟาร์มเราก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือก้อนเชื้อที่เดินเต็มแล้วนะครับเราจะส่งให้กับลูกค้าเพื่อนำไปเปิดดอกได้เลยนะครับ
Okay.
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นก้อนเห็ดหูหนูนะครับก้อนเชื้อเห็ดหูหนูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆก้อนเชื้อเห็ดหูหนูนะครับจุดเด่นของเขาคือจะมีนะครับวุ้นเหลืองๆนะครับหรือว่าจุดสีน้ำตาลแบบนี้
แบบ นี้โล
นะครับ
ถ้าขายโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้เห็ดหูหนูจะอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทนะครับใช่ช่วงนี้ นะครับแล้วเราไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับข้างในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
โอ้มันก็ใกล้แล้วนะ
อันนี้ก้อนนี้สามารถนำไปเปิดได้แล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ฟาร์มเราได้เลยนะครับ
มีทิ้งเบอร์ไว้ไหมทิ้งเบอร์ไว้ไหม
โอ้เบอร์ติดต่อของเรานะครับ 0990294043 นะครับหรือช่องทาง แฟนเพจ Facebook นะครับศูนย์การเรียนรู้ฟาร์มเห็ดชาววังนะครับผมก็ติดตามกันเข้ามาหรือว่าโทรติดต่อทาง inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงหรือว่าจะมาที่ฟาร์มโดยตรงได้เลยนะครับอยู่ที่บ้านวังเคียนตำบลนางลืออำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับผม
เราเอามาหมักหมดแล้ว
เดี๋ยวส่วนเรื่องรายละเอียดหรือว่าสูตรการทำก้อนนะครับเราจะไปพบกันใน EP ต่อไปนะครับว่าเห็ดแต่ละชนิดมีวิธีการเพาะอย่างไรบ้างต้องทำอย่างไรเขาถึงจะออกดอกให้เราเป็นมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับทุกวันนี้ที่เรารับกันอยู่นะครับผม
มีรถคันหนึ่งสองสามคันแล้วตอนนี้เพราะเห็ดนี่แหละ
โอเคครับผมใช่เดี๋ยวเราไปพบกัน EP ต่อไป